คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บอีกหนึ่งรายหน้าสถานบันเทิงชื่อดังของจังหวัดยะลาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็ได้ออกมาแถลงการแล้วนะครับว่าคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับซึ่งก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมทั้ง ผู้ที่สูญเสียคนอื่นๆด้วยครับซึ่งเรื่องนี้ ในความรับผิดชอบของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็มีรายละเอียดมาฝากกันครับ อันนี้เป็นข้อความของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับ ตามที่ได้เกิดเหตุอาสาสมัครทหารพรานยิงปืนหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเขตตัวเมืองจังหวัดยะลาทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนสองรายและได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้ทราบชื่อคืออาสาสมัครทหารพรานหัสชัยชันทุ่มนุ่ม สังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบเก้า โดยพฤติกรรมการก่อเหตุทราบว่าอาสาสมัครทหารพรานนายดังกล่าวได้เข้าไปใช้บริการในสถานบันเทิงต่อมามีอาการมึนเมาจนขาดสติและได้เดินออกมาที่รถยนต์ส่วนตัวซึ่งจอดอยู่บริเวณด้านหน้านำอาวุธปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือว่าปืนอาก้าออกมากราดยิงไปหลายนัดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว ทั้งนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอแสดงความเสียใจกับญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตรวมทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บจากการกระทำของกำลังพลถึงแม้ว่าจะเรื่องดังกล่าวจะเป็นการกระทำส่วนบุคคลก็ตามแต่ในฐานะของหน่วยบังคับบัญชาจะได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลตามหลักมนุษยธรรมแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและญาติของผู้เสียชีวิตตามความเหมาะสมต่อไปสำหรับการดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เร่งรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินการตามกฎหมายโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจะไม่เข้าไปแทรกแซงหรือชี้นำแต่อย่างใดรวมทั้งจะดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนหรือลงทัณฑ์ทางวินัยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ทั้งหมด รวมไปถึงผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นจำนวนสองระดับหากพบว่ามีความผิดหรือบกพร่องก็จะดำเนินการลงทัณฑ์ทางวินัยตามความเหมาะสมส่วนผู้ก่อเหตุปัจจุบันอยู่ในระหว่างดำเนินกรรมวิธีเพื่อปลดออกจากการเป็นอาสาสมัครทหารพราน ทั้งนี้เพื่อเป็นมาตรการควบคุมบังคับบัญชาการกำชับหน่วยในพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ออกวิทยุคำสั่งเน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นกวดขัน กำกับดูแลการปฏิบัติของกำลังพลในทุกระดับซึ่งที่ผ่านมาได้มีแนวทางในการปฏิบัติอยู่แล้ว เช่นเรื่องการรักษาวินัยการดื่มสุราการทะเลาะวิวาทการพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเป็นต้น หากมีการฝ่าฝืนหรือมีเหตุการณ์ซ้ำเดิมขึ้นอีกจะมีมาตรการลงทัณฑ์สถานหนักทั้งผู้กระทำความผิดผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้บังคับบัญชาต่อไป ลงนามศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ครับนี่ก็คือแถลงการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าที่มีต่อกรณีที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือการนำอาวุธปืนของทางราชการก็คือปืนอาก้าหรือ เอ เค สี่สิบเจ็ด รวมทั้งปืนพกออกมานั้นสามารถที่จะทำได้ขนาดไหน เรื่องนี้ก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะครับขอบคุณข้อมูลจากเพจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและขอบคุณภาพข่าวจากเฮียบุ๋มยะลาสวัสดีครับ